สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเรืองสิพามาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ การคำนวณหวยเนาะค่ะ อันนี้ที่เอามาให้เบิ่งคลิปนี้ก็คือ อันนี้เป็นสูตรคำนวณย้อนหลังเนาะค่ะเนาะ สถิติที่เฮ็ดมาที่ที่มันเข้าเนาะค่ะเนาะ สี่หางวด อันนี้เอามาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ งวดอันงวดวันที่สามสิบธันวาออกหนึ่งเก้าหกกับห้าแปดนี่ก็ถืกเนาะค่ะเนาะ ถืกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เข่าเนาะค่ะ ได้บนและได้ล่างเนาะค่ะงวดนี้ พอวันที่สิบเจ็ดมกราออกหาหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ดนี่ อันนี้ได้แต่สุยเนาะค่ะ อันนี้งวดนี้บ่เข่าเนาะค่ะ พอวันที่หนึ่งกุมภาออกสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองก็ได้เก้าสองค่ะ เข่าค่ะ ได้สองเก้าเนาะค่ะเฮ็ดเฮ็ดสูตรคำนวณมาพอวันที่สิบหกกุมภาก็ได้ออกสี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์อันนี้บ่เข่าเนาะค่ะเนาะงวดนี้บ่เข่างวดวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมาก็หกหาสองกับหาห้าอันนี้ก็ได้เนาะค่ะ ได้หาสองเนาะค่ะสองหาในเรื่องเห็ดเนาะค่ะ พองวดวันที่สิบหกมีนางวดที่แล้วเนาะค่ะแปดเจ็ดสามมันออกกับเจ็ดสามบนล่างเนาะ อันนี้อันนี้ก็ได้แต่ซุยค่ะเฮ็ดได้แต่แปดสามค่ะบ่เข้าเจ็ดสามซุยไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับสำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่ก็ได้เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะเฮ็ดไว้แล้วก็มาลงคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อใครอยากตามเนาะค่ะ อันนี้ของงวดวันที่หนึ่งเมษาเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษาเนาะค่ะ งวดหนึ่งเมษายนเนาะค่ะหกหกปีหกหกเนาะค่ะเนาะเบิ่งสถิติงวดนี้มันสิเข้าอยู่บ่ อันนี้สำหรับงวดนี้เฮ็ดแล้วก็ได้อยู่หกหางเนาะค่ะ แต่ละงวดมันสิได้แค่หกหางเนาะค่ะเนาะเลขเลขที่เฮ็ดเป็นตัวออกมา งวดนี้ก็มีอยู่สี่เก้าเนาะค่ะสี่เก้าสี่เจ็ดเนาะค่ะหกหนึ่งหกเก้าแล้วก็สิมีแปดหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็แปดห้ามีสำนี่แหละค่ะ มีมีเลขสำนี่เนาะค่ะมีเลขเลขแค่หกหางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ท่านเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ากดติดตามให้แน่จ้าคันกดติดตามแล้วคลิปหน้ายายเรืองเฮ็ดก็คือมันสิเด้งไปหาเนาะค่ะเนาะก็สิได้ฮู้ว่าเออเฮาเฮ็ดคลิปท่านอยากตามเลขตามหวยก็คือ คือสามารถเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะก็คือบ่ได้ซอกหายากเนาะค่ะเนาะคันเฮากดติดตามแล้วเนาะค่ะสำหรับงวดนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะขอจบคลิปส่ำนี้แหละจ้า สวัสดีจ้า อันนี้ซื้อเอาเด้อค่ะบนล่างกับนำเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้า